พี่น้อง FC ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊เอียงชาแนลแล้วก็ประสบโชคครับพี่น้อง FC ครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางช่อง
ย้ำ ตัวเลข
YouTube เนาะ
แมน
ทางช่อง YouTube ก็คือบ่ได้ลงคลิป2วันแล้วค่ะท่านผู้ชม เพราะว่ามันเป็นปีใหม่เนาะ
แมน
ก็เข้าใจอยู่ว่าค่ะลงไปแล้วท่านผู้ชมอาจจะบ่ได้เบิ่งค่ะ อาจจะบ่ได้เบิ่งก็เลยจะบ่เห็นค่ะท่านผู้ชมว่ามันเป็นแบบใด ก็คือมื้อนี้แอดก็จะมาสรุปรัฐบาลไทย
อ่า
ตั้งแต่เฮ็ดมาต้นมาทั้งสูตรทั้งของ เส้นหนองบัวลำพู พ่อขายเกลือ มันจะเป็นตัวใดสรุปตัวใดบนเขาจะย่ำตัวใดล่างเขาย่ำตัวใดแบบนี้ค่ะ
อ่า
ก็คือมื้อนี้ค่ะเพราะว่ามื้ออื่นเขาก็
มือหวยออก
มื้อหวยออกแล้วเขาก็ต้องรอว่าฝันย่ำบ่ มีตัวเปลี่ยนแปลงบ่ถ้ามันมีเปลี่ยนแปลงยังไงแอดก็สิขึ้นให้แต่เช้าเลยค่ะท่านผู้ชม
อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์พี่น้อง FC เป็นกำลังใจให้ท่านทีมงานน้องแหน่พี่น้อง
แม่น
FC
ค่ะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่นะคะ ปีใหม่นี้ก็จังใดก็ขอให้ โชคดีมีชัย
นะ
<laughs> สำหรับปีใหม่ 2568 ค่ะท่านผู้ชม ปี 68 แล้วเด้บัดนี้ค่ะท่านผู้ชมปี 68 แล้ว จำไว้ด้วยค่ะ
FC มันหมานลำๆด้วยๆเนาะ
<laughs> จำไว้เลยนะปี 68 นะคะท่านผู้ชม สำหรับ เขาก็เข้าเรื่องเลยเนาะค่ะเนาะสำหรับไปที่สายดับก่อนค่ะ ดับล่าง งวดวันที่2ค่ะวันที่2ก็คือเมื่อคืนนี่แหละค่ะ วันที่2มกราคม 2568ดับล่างดับไปที่6กับ9งวดก่อนดับไปที่7กับอะไรก็แอด ดับไปที่6กับ7ก็ผ่านค่ะ สำหรับสายดับนี้แอดก็อยากแนะนำว่า ถ้าท่านชื่นชอบอยู่แล้ว บ่ต้องมาห่วงเลขดับค่ะ ปล่อยผ่านแต่ว่าท่านใดที่ว่าสูตรตรงกันกับแอด ของใครกระดับคือของเจ้าเนี่ยมั่นใจไปก็จะค่อยให้ดับไปค่ะสำหรับสายดับ ดับบน ดับไปที่3กับ4ค่ะดับไปที่ 3กับ4ท่านใดยังชื่นชอบอยู่ก็หยิบได้เหมือนเดิมค่ะหยิบได้เหมือนเดิม
อ่า
เพราะว่ามันเป็นแค่ดับในสูตรแค่นั้นค่ะดับในสูตรแค่นั้นถ้ามันชนกันยังไงก็จะค่อยมองเนาะค่ะเนาะ สายจับหลักค่ะ สายจับหลัก สมนิดนึงค่ะ
พี่น้อง FC
เพราะว่ามันหนากระดาษน้อยให้ตัวใหญ่บ่ได้ค่ะ
สุดจับหลักพี่น้อง FC แล้วเด้อ
แคปหน้าจอไว้ไปไล่เบิ่งก็ได้ค่ะ
สุดจับหลักพี่น้อง FC ครับ
สูตรจับหลัก
แคปหน้าจอจำไปไล่เบิ่งพี่น้อง FC
ค่ะแคปหน้าจอเบิ่งไล่เบิ่งได้เลยค่ะ
ตัวใดมากรักใด
แมนแอดเขียนไว้เลยว่าหลักทั้งนี้แล้วก็ตัวจับข้างล่างค่ะ แต่ละหลักแกมีแค่3หาง ชื่นชอบหลักใดเขาก็จับเอาหลักนั่นค่ะท่านผู้ชม
หลัก2หลัก5หลัก9หลัก6หลัก3หลัก0หลัก1พี่นะพี่น้อง FC บ่ได้มาหลักใดก็ลองไปพิจารณาเอา
แมน แมนค่ะแมนค่ะอันนี้คือสูตรเด่น
หลักหนึ่งมันจะมีอยู่ 3ตัว
สูตรเด่นเนี่ยไปได้ทั้งบนทั้งล่างค่ะไปได้ทั้งบนทั้งล่างสำหรับสูตรจับหลักค่ะ นางเอกของเราค่ะ นางเอกของเราก็ตั้งแต่ปล่อยมา3-4งวดงวดนี้วันที่5เนาะแอดมันบอก งวดที่5สายตารางค่ะสายตารางรัฐบาลไทยค่ะสายตารางรัฐบาลไทยงวดนี้งวดที่5ค่ะ ท่านใดที่มีตัวเด่นอยู่แล้วเอามาขึ้นมาเด่นแล้วก็จับเลยนะคะ
3 2 3 2 2 3 2 0 4 7 5พี่น้อง FC 320 475อันนี้คือตารางครับพี่น้องตารางรัฐบาลไทย
ค่ะ อันนี้ ค่ะนี่รัฐบาลไทยนะคะท่านผู้ชม
พี่น้องกับ
สายจับหลักค่ะสายจับหลักสายตารางค่ะสายตาราง320475ค่ะ สำหรับ สายตาราง สำหรับสายตาราง ท่านใดชื่นชอบตัวใดก็ต้องคอยหยิบจับออกค่ะเพราะว่าแอดก็นำเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะท่านผู้ชม นำเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น <coughs> สำหรับคนข้างบ้าน คนข้างบ้านถ้าขึ้นอัปเดตดีกว่าเนาะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาเราหลุดค่ะ ไปต่อรัฐบาลไทยเขาดีกว่า ล่างค่ะ สายหน่วยสายล่างค่ะ สายล่าง
อันนี้เขาเป็นของเจ๊เอี้ยงพี่น้อง FC ของเจ๊เอี้ยงของเจ๊เอี้ยง10ล่างจะอยู่ที่2กับ1 วงกลมที่ 2
ค่ะ 2 กับ 1ค่ะ แอดวงกลมไปที่2ค่ะคือชนที่2มันจะมี2สูตรค่ะของแอดจะมี2สูตร ถ้ามันชนกันตัวใดตัวนั้นเขาก็ทีจับตัวนั้นค่ะท่านผู้ชม ส่วนหน่วยล่างค่ะ
หน่วยล่าง1กับ48 148แล้วพี่น้อง
ค่ะ
FC หน่วยล่าง
148ค่ะ148ท่านใดที่มีตัวเด่น เอามาชนลองเบิ่งค่ะว่ามันชนกับของแอดตัวใดบ่ ถ้ามันชนตัวใดเขาก็จะคอยไปมองๆหลายกว่าหมู่ค่ะสำหรับตัวที่มันชนเนาะ148สำหรับหน่วยล่างค่ะสำหรับหน่วยล่าง จับคู่ล่างค่ะ
เอาหลักสิบกับหลักหน่วยมาจับใส่กัน
แม่น
พี่น้อง FC บัดนี้ก็จะมาได้ตัวใดแน่ก็ไปเบิ่งพิจารณาเอา
ค่ะจับหน่วยล่าง
จะได้อยู่21 24 28 14 11 18แต่พี่น้องบ่มักระวังกะอิหยัง29เป็นเลข
อันนี้กันค่ะกันที่29ค่ะ
จะมี21 24 28 14 11 18พี่น้อง FC
ค่ะ อันนี้คือจับคู่ล่าง
ครับ
แอดวงกลมไปที่หลัก8ก็คือ28 แล้วก็
28และ 18
18ค่ะ28แล้วก็18สำหรับสายวงกลม ตรงจิตตรงใจจะคอยหยิบจับค่ะถ้าว่าตรงใจยังไงกะ จะคอย นั่นไม่กะ เห็นร้อยบน ร้อยบน6 กับ 3 มันค้าปีใหม่เนาะค่ะมันหลดอันนั่นได้จากหน่อย ลงมาเบิ่งข้างล่างเนาะสำหรับนี่ลงมาได้บ่แอด เพราะว่ามันจะได้วงตัวนี้ถ้าละวง
อ่ะเป็น FC
ก็คืออันนี้สายบนค่ะ สายบนกันล่างค่ะสายบนกันล่าง แอดเด่นมาที่7กับ2ค่ะ7 กับ2บนกันล่างนะคะอย่าลืมนะคะบนกันล่าง7กับ2เด่นไปแอดจับไปที่71
อืม
74 78 21 24 28ค่ะ
อืม
ส่วนร้อยบนค่ะ ร้อยบนก็คือที่6กับ 3ร้อยบนที่6กับ3ตรงคิดตรงแก่จะค่อยเอาสำหรับหลักร้อยค่ะท่านผู้ชมหลักร้อยส่วนตรงคิดตรงแก่จะค่อยเอา
อืม
แอดจะไปทางไหนก็คือเขาบอกแล้วว่ามันชนกันตัวใดชนของพ่อขายเกลือ ชนของพ่อของเส้นหนองบัวลำพูเนาะ
อืม
งวดก่อนมันชนกันอยู่ที่21 21กับ 28งวดนี้มันชนกันตัวเดียวค่ะคือ74ชนที่74นะคะท่านผู้ชมชนที่74แต่ว่าแอดวงกลมไปที่74แล้วก็ 28ล่างก็เป็นที่28ค่ะ
อืม อืม
บนก็เป็นที่28ค่ะ ส่วนร้อยบนค่ะร้อยบนก็คือที่6กับ3 6กับ3ค่ะ
อ่ะ
ถือว่าท่านไหนที่มักก็จะเป็น674หรือว่า374แบบนี้ค่ะ สำหรับ สายบนค่ะสายบนกับล่างเนาะ
เนี่ย อ่ะ พ่อขายเกลือลอง FC
นี่พ่อขายเกลือค่ะ พ่อขายเกลือค่ะท่านผู้ชมบนกันล่างเท่ากันค่ะบนกันล่างเราเด่นมาที่264 264ค่ะเราก็ให้วงกลมไปที่เน้นไปที่2เน้นไปที่2 สำหรับสายจับคู่ก็จะมี25
อืม
23 61 62 76 74 68 60 60นี่ก็ระวังที่90แล้วบอก
อืม
เราวงกลมไปที่25แล้วก็62ค่ะ
อืม
สำหรับสายวงกลมแต่ว่าชนกันที่ว่าที่แอดบอกก็คือชนที่74 แต่ว่าท่านใดที่ไม่ชอบก็มองผ่านได้ค่ะก็ดูเอาตัวที่ชอบค่ะเอาตัวที่ชอบ
อืม อ่ะ
สำหรับพ่อขายเกลือเนาะ แคปหน้าจอได้เลยค่ะ สายตารางนางเอกของเขาก็คือเส้นหนองบัวค่ะ เส้นหนองบัวลำพูค่ะ เน้นล่างกันบนค่ะ
สี่คู่เด่น
เน้นล่างกันบนสี่คู่เด่น เลขมีที่มาค่ะคือไปเด่นไปที่0กับ 4 0กับ4เพิ่นกับมุกเพิ่นกระจับคู่ที่02
อ่ะ
05 47 48แล้ววงกลมให้ที่47แล้วก็48ค่ะ
อ่ะ
แต่ว่าชนกันใน3อาจารย์นี่ก็คือที่47
ชนกันอยู่นี่
ชนกันที่47ค่ะจะชอบหรือว่าชอบ46 4 47 48เนาะมันก็เป็นเลขไล่เรียงกันขึ้นไป ชื่นชอบตัวใดก็หยิบจับได้ สำหรับท่านใดที่งบหน่อยก็เอาที่ดวงค่ะเอาที่ดวง เอาที่ดวงมีจังใดก็ขอให้ท่านใดที่บ่มีดวงขอให้มีดวงในปีนี้ค่ะท่านผู้ชม
อืม
ท่านใดที่มีดวงอยู่แล้วก็ขอให้ปังๆยิ่งๆขึ้นไปค่ะสำหรับ รัฐบาลไทยพรุ่งนี้ค่ะวันที่2ค่ะ
สำหรับด้วยกันสุขุสุขคนครับพี่น้อง FC อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางทีมงานโนเดพี่น้องอีเด้ออย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์
ค่ะ ค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขออนุญาตลาลงสวัสดีมากครับพี่น้องครับ
ค่ะ